เราอยู่กับเคาะสกอร์จัดไปครับวันนี้ 3 ทีมน่าเชียร์กับ 3 หัวเมืองน่าเที่ยวครับบุนเดสลีกากลับมาเตะเป็นที่เรียบร้อยครับ คู่แรกครับแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์แฟรงก์เฟิร์ตเองหลังจากหนีหนาวปัญหาผู้เล่นอาการบาดเจ็บก็ยังไม่ดีขึ้นครับโดยเฉพาะกองหน้าตัวเป้าอย่างโจนาธานบุคขาดน่าจะยังไม่มีชื่อในเกมนี้รวมถึงชายบี้ที่ไปรับไทยทีมชาติครับส่วนทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์มาพร้อมครับอเดยามี่การาซี่จูเลียนบันหรือแม้กระทั่งเกมรับอย่างนิโก้ชาเตอร์แบ็กคู่นี้ไม่คิดเยอะครับยังมองว่าเสือเหลืองเป็นเกมเยือนก็จริงแต่เงื่อนไขดูดีกว่าและที่สำคัญโอกาสเก็บชัยชนะได้สูงกว่าเลือกเชียร์ทางโบรุเซียดอร์ทมุนด์ได้ครับคู่นี้ถือว่าดอร์ทมุนด์มาดีนะส่วนอีก2คู่ไปที่อาฟคอนครับคู่แรกมาลีเจอกับทางเซเนกัลเซเนกัลนี่อย่างที่ว่ากันครับตามมาในช่วงหลังผลงานยอดเยี่ยมนักเตะคุณภาพสูงเล่นในลีกใหญ่และที่สำคัญคาแรคเตอร์ฟุตบอลเร็วเล่นได้ค่อนข้างดีครับส่วนมาลีฟุตบอลแข็งแรงการยืนระยะในช่วงต้นอาจจะสู้ได้ครับแต่ช่วงท้ายหลุดตลอดนะคู่นี้เลือกเชียร์เซเนกัลได้ด้วยคุณภาพตัวผู้เล่นดูดีกว่าค่อนข้างชัดเจนครับเซเนกัลน่าจะเก็บชัยชนะได้ส่วนอีกคู่เป็นทางแคมารูนครับเจอกับทางเจ้าบ้านอย่างโมร็อกโกแคมารูนเองปีนี้เนี่ยถ้าเอาจากตัวผู้เล่นอาจจะไม่ได้ดีมากครับเอมโบโมไม่ได้แบกทีมขนาดนั้นหรือแม้กระทั่งมิดฟิลด์ตัวกลางหลายๆตัวก็ไม่ได้แบบโดดเด่นมากมายแต่ยังเอาตัวรอดเป็นนัดๆไปได้แต่ปัญหาของพวกเขามักจะเฉือนซะส่วนใหญ่แล้วเจอกับเจ้าบ้านอย่างโมร็อกโกที่ในทัวร์นาเมนต์นี้คือฟาดเขาเรียกว่าฝากความหวังไว้เยอะมากแล้วลูกเกมถือว่าค่อนข้างดีอาจจะมีการทำประตูที่ไม่เยอะมากแต่ยังมองว่าความเป็นเจ้าบ้านเสียงเชียร์และผลงานในรอบแบ่งกลุ่มที่ถือว่าค่อนข้างชัดเจนยังเป็นทางโมร็อกโกครับที่น่าเชียร์มากกว่าคู่นี้เลือกเชียร์โมร็อกโกสบายใจกว่านะ3คู่น่าเชียร์วันนี้ครับบุนเดสลีกาแฟรงก์เฟิร์ตเจอดอร์ทมุนด์เชียร์ดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าชัดเจนครับส่วนอองอาฟคอน2คู่เนี่ยเป็นทางมาลีกับเซเนกัลชอบเซเนกัลนะแล้วก็ตัวแคมารูนเจอกับโมร็อกโกเลือกเชียร์ทางโมร็อกโกทั้งหมดเป็น3คู่น่าเชียร์สำหรับวันนี้ครับ